สัพพาตาปฏิโยโรเจมิ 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 สัพพาครุลหุกาปฏิโยโรเจมิ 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 อหังพันเตสัมภหุลานานาวัตถุกายโย อปติโยอปชิงตาตุมหะมูเรปฏิเทเสมิ
ปัสสสิอาวุโสตาปติโย
อายะอุกาสะอมะพันเตปัสสามิ
อายติงอาวุโสสังวเลยาเส
สาธุสุทุพันเตสังวริสามิ ทุติยัมปิสาธุสุทุพันเตสังวริสามิ ตติยัมปิสาธุสุทุพันเตสังวริสามิ นปุเนวังกริสามิ
สาธ
นุปุเนวังภาสิสามิ
สาธ
นุปุเนวังจินจยิสามิ
สาธุ สัพพตาอปติโยอโรเจมิสัพพตาอปติโยอโรเจมิสัพพตาอปติโยอโรเจมิสัพพาคลุลหุกาอปติโยอโรเจมิสัพพาคลุลหุกาอปติโย อโรเจมิสัพพาคลุลหุกาอปติโยอโรเจมิอหังอาวุโสสัมภหุลานานาวัตถุกายโยอปติโยอปัจชิงตาตุยหะมุเลปฏิเทเสมิ
อุกาสะปัสสถะพันเตตาปติโย
อามะอาวุโสปัสสามิ
อายติงพันเตสังเรยาถะ
สาธุสุทธุอาวุโสสังวริสามิทุติยัมปิสาธุสุทธุอาวุโสสังวริสามิตติยัมปิสาธุสุทธุอาวุโสสังวริสามินปุเนวังกริสามิ
สาธ
นุปุเนวังภาสิสามิ
สาธ
นุปุเนวังจินตยิสาม
สาธุ
ิ ขอสาธุด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับหลวงพี่ สาธุ